อ้าม โอ้ยหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว เละเทะหมดแล้ว ใครทำ ใครทำ แล้วจะกินยังไงนะครับ
โอ้ยจะกินยังไงเนี่ย
แล้วเปื้อนหมดแล้วจะทำยังไงเนี่ยลูก กินก็ไม่ได้เห็นไหมเนี่ย แล้วเอารอที่น้องขอรอน้อง บอกน้องโบพี่โบขอหลอดหน่อย
โอ้ย อ้าม
หมดเดียว
ให้น้องกินบ้างเปล่า
ให้น้องกิน
ทำไมน้องกินไม่ได้อะ
ไปเอากระดาษทิชชู่มาเร็ว
น่าน่าน่าน้องร้องทำไงอะน้องอยากกินนะ
โบวี่เอากระดาษทิชชู่ เนี่ยของหนูก็อยู่นี่โบโฟกัส นี่ของหนูก็อยู่นี่แม่แจ็คปอน
เละเทะหมดแล้วลูกอะ กินดีๆนะลูก
ไหนไก่เอ้ยไก่ไหน ไก่เอ้ยไก่
ถ้าดมทำไม่ได้อยากกินเม็ด
เอาอีกอะต้องคน
ไม่เอาไม่เอามือ
พ่อโฟกัสมาเอาอันนี้ตักกันเลย
เออ
นั่นช่องรูนั่นรูเบลมเลยนะ หมดแล้วทั้งพ่อทั้งลูก ให้เขากินทีละเม็ดนะพ่อถ้าเขาเคี้ยวไม่ทัน